สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับ ก็กลับมาพบกับผมนะครับกอล์ฟฟอร์ดนะครับจากช่อง Channel YouTube นะครับกอล์ฟโปรโมชั่นฟอร์ดนะครับก็วันนี้อยู่ที่ฟอร์ดพระประแดงนะครับ วันนี้เช้ามากนะครับ ก็มาตั้งแต่ 6-7 โมงเช้านะครับ เพื่อมาส่งมอบรถนะครับคันในตู้เนาะก็คันที่เรารีวิวนะครับเมื่อวานแล้วก็ วันนี้นะครับ ส่งคันนั้นเสร็จปุ๊บเราต่อเลยนะครับ แล้วก็จริงๆอ่ะเอาต้องยอมรับก่อนว่าหนึ่งความเป็นจริงคือเมื่อวานนะถ่ายรีวิวไปแล้วนะครับเราก็มาดูงานไม่เรียบร้อยนะครับ ก็ตอนเช้าให้ช่างมาแกะนะครับ เปลี่ยน ครอบไฟท้ายใหม่นะครับ เพื่อไปส่งลูกค้านะครับ ก็ ถ้าหลุดเราก็ recheck นะครับ ก็พยายามเหมือนที่บอกครับสร้างมาตรฐานนะครับ ให้มันสูง นะครับ สร้างมาตรฐานนะครับ เพื่อให้ลูกค้ารู้สึกว่ามีความพึงพอใจในการออกรถกับเรานะครับ วันนี้ก็เลยรีวิวใหม่ อันนี้บอกตรงๆในคลิปเลยว่าเมื่อวานใส่ครอบไฟท้ายแล้วมัน เหมือนมันหลุดเนาะวันนี้ก็เลยแก้นะครับ แล้วก็ให้ช่างมาแก้แล้วก็มารีวิวใหม่แล้วเดี๋ยวเราเดินดูงานพร้อมกันนะครับ ก็ยังไงลูกค้าทุกท่านที่ติดตามคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนที่ช่อง YouTube ก๊อฟด้วยนะครับ แล้วก็สามารถรับชมคลิปก่อนหน้านี้นะครับ ที่ช่อง Channel YouTube นะครับก๊อฟโปรโมชั่นฟอร์ดนะใน playlist นะครับก็มีแยกอยู่แล้วนะครับ เกี่ยวกับ Next Gen นะแต่ละรุ่นนะครับ หรือข้อมูลในการขับขี่หรืออะไรอย่างเงี้ยครับเปรียบเทียบมีอยู่ในนั้นนะครับ หรือไล่ ดูในคลิปในวิดีโอได้นะครับ ก็จะมีลงไล่แต่ละวันแต่ละวันอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ติดตามข้อมูลข่าวสารในชุมชนเนาะใน YouTube นะครับของ กอล์ฟโปรโมชั่นฟอร์ดได้เลย นะครับ ไปเร็วนิดนึงเนาะเพราะเดี๋ยวลูกค้ามารับรถนะครับ ก็ คันนี้นะครับก็ Wildtrak นะครับ ส่วนใหญ่ก๊อฟก็รีวิวนะครับ Next Gen นะครับตัว Wildtrak เยอะนะ วันนี้ก็เป็นอีกคันหนึ่งนะครับ หล่อๆเนี้ยบๆแบบนี้มานะครับ ก็แน่นอนครับเป็น Next Gen Ford Ranger Wildtrak นะครับ ตัวนี้เป็น 4x4 นะครับ Bi-Turbo เกียร์ 10 speed นะครับ 210 แรงม้านะครับ แล้วก็แรงบิด 500 นิวตันเมตรนะครับ ท็อปสุดนะครับของเรา เนาะ 1,299,000 บาทสำหรับสีบรอนซ์เงินสีเทาและสีดำนะครับ สีพิเศษนะครับ สีส้มสีเหลืองแล้วก็สีขาวมุกนะครับ ที่อยู่ตรงหน้าลูกค้านะครับ บวกเพิ่ม 10,000 บาทเป็น 1,309,000 บาทนะครับ รถรุ่นนี้สามารถเพิ่มแพ็กเกจออฟโรดได้นะครับ ในราคา 5,000 บาทนะครับ ถ้าสั่งมาจากโรงงานเนาะแต่ถ้าเกิดว่าไม่สั่งก็จะไม่ติดมานะครับ ตรงนี้เราก็ ลูกค้าอยากได้นะครับ แล้วก็ หาติดนะครับให้ลูกค้านะครับ เรื่องของตัวแพ็กเกจใต้ท้องที่เป็นเหล็กนะ อันนี้ก็ติดให้ เดี๋ยวก็พาไปดูครับ คันนี้ออกตัวก่อนเลยนะว่า เจ้าของรถนะครับ มีอายุนะครับ แล้วก็เป็นลูกค้าฟอร์ดอยู่แล้วเนาะก็ วันนี้ก็อาจจะไม่ได้แต่งเยอะนะครับแต่ว่ายังไงมันสวยเฉียบอยู่แล้วนะครับ ตามสไตล์ฟอร์ดเนาะนะครับ อย่างแรกที่เราติดเนี่ยคือสติกเกอร์นะครับ ก็เป็นสติกเกอร์ดำด้านนะครับคำว่า Ranger นะครับ ตัวนี้มันก็ทำให้รถมีความโดดเด่นขึ้นนะครับ มีความสวยงามขึ้นนะ ตอนเรามองไกลๆก็รู้เลยนะครับ กระจังหน้าใช้กระจังหน้าเดิมนะครับเป็นสีเทากาไฟ นะครับพวกตัวรังผึ้งเนี่ยเป็นสีเทากาไฟทั้งหมดนะครับแล้วก็ตัวโลโก้นะครับก็จะเป็น สีแบบสีโครเมียมเนาะสีเงินนะครับแล้วก็มีกล้อง360องศาครับได้ชื่อว่าตัวท็อปสุดก็ต้องมีอยู่แล้วนะครับพร้อมตัวล้างนะครับ เลนส์กล้องหน้านะ ครอบไฟหน้านะครับตัวนี้ก็เป็นสีดำด้านนะครับครอบไฟหน้าเป็นสีดำด้านแล้วก็มีมุมนะครับเรนเจอร์สีแดงนะครับนี่ก็ ให้มันดูโดดเด่นนะครับดูแบบมีแบบ รายละเอียดนะครับเล็กๆน้อยๆแต่ท่านใดไม่ชอบนะต้องการคุมโทนไม่เอาคำว่าเรนเจอร์สีแดงแจ้งก๊อฟได้นะครับก๊อฟก็จะได้เอาออกให้นะสั่งของแบบที่มันไม่มีมานะครับ ตัวนี้ครับไฟหน้านะครับเป็นMatrix LED มีไฟวิ่งกลางวันเนาะเนี่ยไฟวิ่งกลางวันเป็น LED โคมไฟ นะครับเป็นอัตโนมัตินะครับแยกโคม นะครับแล้วก็มีตัวเพิ่มลำแสงตอนเลี้ยวนะครับตอนเราเลี้ยวหรือเปิดไฟเลี้ยวก็จะมีอยู่ในโคมตัวนี้นะครับก็เป็นโคมที่ลูกค้าหลายๆท่านชอบนะครับก็มีอยู่ในตัวท็อปเท่านั้นนะครับมีอยู่ใน Wildtrak 4x4 มีอยู่ใน Raptor มีอยู่ใน Everest 4x4 เท่านั้นนะครับ ไฟตัดหมอกครับก็เป็น LED เหมือนกันนะครับเซ็นเซอร์หน้านะครับ4จุดนะ แล้วก็มีกล่องนะครับก็เป็นตัวท็อปก็จะมีกล่องอยู่ใต้ ป้ายทะเบียนนะครับแล้วก็เซ็นเซอร์ที่อยู่ด้านบนนะครับที่กระจกนะ ชายกันชนนะครับเป็นสีเงินมีห่วงลากคู่หน้าเป็นอุปกรณ์มาตรฐานนะครับแล้วก็พาไปดูอุปกรณ์ที่ก๊อฟติดตั้งเพิ่มให้นะ เดี๋ยวขอมุดก่อน เนาะ นี่เปลี่ยนสถานที่เพื่อให้มามุดได้แล้ว นะครับนี่ตัวนี้นะเปลี่ยนนะครับจากพลาสติกตัวนี้ก็เปลี่ยนเป็นเหล็กนะครับแล้วก็ติดตัว กันมอเตอร์พวงมาลัยให้นะครับ นี่2ชิ้นแล้วนะเดี๋ยวเราไปดูชิ้นที่3ก่อน แล้วเดี๋ยวเราค่อยไปไล่ที่ล้อต่อนะครับ เดี๋ยวถ้าไม่ดูชิ้นนี้ก่อนเดี๋ยวตอนก๊อฟรีวิวมาแล้วก๊อฟเลยนะครับนี่ก็ transfer นะครับตัวนี้ใส่สำหรับ 4x4 เท่านั้นนะถ้าไม่ใช่ 4x4 ไม่ต้องติดนะครับ อันนี้ก็ที่เราติดเพิ่มให้นะครับ แล้วก็มาดูตัว ซุ้มล้อนะครับ3นิ้วที่มีมาอยู่แล้วนะก็เป็นสีดำด้านแบบนี้นะครับมันก็ดูให้ดูรถมีมิตินะครับเหมือนติดคิ้วล้อมาอยู่แล้วเนาะนี่ตัวนี้มาบางคนก็เรียกซุ้มล้อบางคนก็เรียกคิ้วล้อนะครับก็ แล้วแต่สะดวกนะหรือใครจะติดเพิ่มก็แจ้งก็ได้ล้อครับอันนี้เป็นล้อเดิมนะครับ ขนาด18นิ้วจับคู่กับยาง255 65 R18 นะครับตัวนี้ก็ได้ประหยัดน้ำมันได้ความเงียบนะครับแล้วก็รีดน้ำดีนะแต่ท่านใดต้องการเปลี่ยนล้อเปลี่ยนยางสเปคไหนก็คุยกับก๊อฟได้นะครับ โช้คเดิมเป็น monotube อยู่แล้วนะครับดิสเบรก4ล้อนะ ดิสเบรก4ล้อนะครับสำหรับรุ่นนี้นะ แก้มนะครับตัวนี้ก็ระบายความร้อนได้นะครับก็จะมีเขียนคำว่า bi-turbo นะสำหรับรุ่น bi-turbo แต่ถ้าเกิดเขียนเทอร์โบอย่างเดียวก็สำหรับตัวซิงเกิลนะครับ กระจกเป็นสีเทากาไฟ มีไฟ LED กล้อง 360 องศานะครับแล้วก็จะมีไฟ2พื้นนะ สำหรับตัว Wildtrak ครับแล้วก็จะมีระบบเรื่องของตัว Blind Spot นะตรงนี้ ราวหลังคาครับเป็นสีเงินนะครับขนาดรถวิ่งเนี่ยบรรทุกนะครับพาดรับน้ำหนักได้ 80-85 โลนะครับอย่าให้เกินนะครับจริงๆก็ไม่ควรเกิน 80 โลหรอกเนาะ แล้วก็ตอนหยุดนิ่งนะครับก็ 300-350 โลนะครับ เผื่อเราไปกางเต็นท์หรืออะไรนะครับก็ใช้งานได้นะครับ ตัวนี้ติดตั้งมาจากโรงงาน กันสาดแท้ครับ4ชิ้นนะครับของ Ford นะครับเรื่องกันสาดเนี่ยแจ้งแล้วนะครับแต่เผื่อใครดูคลิปนี้คลิปแรก กันสาดแท้เนี่ยเป็นอุปกรณ์มาตรฐานที่ก๊อฟแถมให้แต่ท่านใดไม่ต้องการนะครับแบบ พี่เป็นคนชอบขับรถเงียบๆเฮ้ยมันมีเสียงลมหนวกหูหรืออะไรนะครับเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นนะครับอัปเกรดเป็นพยางแท้อัปเกรดเป็นพยาง 5D หรือเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นนะครับหรือเอาไปเติมน้ำมันไม่ต้องติดนะครับ ถ้ากลัวรำคาญไม่ต้องติดนะครับหรือใครต้องการกันสาดลายอื่นที่เป็นกันสาดเทียบที่มีคำว่า Ranger ต้องการตัวหนาแจ้งนะครับเพราะถ้าไม่แจ้งคือติดของแท้อย่างเดียวนะครับ เบ้ารองมือเปิดครับเป็นสีดำด้านนะครับแล้วก็มีคำว่า Ranger นะนี่สีแดงนะครับ มือเปิดนะครับเป็นแบบ smart key นะครับก็กดล็อกนะครับสอดมือนะครับปลดล็อกนะครับตัวนี้ไม่ต้องควักรีโมทออกมาแล้วนะครับมันก็ไปใช้กับ push start นั่นก็เท่ากับว่าเราไม่ต้องหยิบรีโมทออกจากกางเกงเลยนะครับง่ายๆสติ๊กเกอร์ครับคำว่า Wildtrak นะครับตัวนี้เป็นของแท้นะ เห็นไหมครับสติ๊กเกอร์ Wildtrak แท้นะครับตัวนี้ เพราะรุ่นนี้นะครับตัวนี้โฉมนี้ไม่มีมานะ แล้วก็ บันไดนะครับตัวเรื่องของบันไดข้างก็จะมี นี่ ขอบเงินเงินนะครับเป็นชายบันไดเป็นสีเงินแบบนี้แล้วก็คันนี้ลูกค้านะครับใส่ครอบฝาถังน้ำมันนะครับก็เป็นสีดำด้านนะครับป้องกันรอยเนาะเพราะว่าตรงนี้ใช้บ่อยสติ๊กเกอร์ครับ 4x4 นะครับ อันนี้นะครับเราก็ ลูกค้าต้องการติดนะเพราะว่ารุ่นใหม่เหมือนที่ก็บอกครับมันไม่มีเนาะไม่มีทั้งสองจุดนะครับอันนี้เราก็ติดนะครับอันนี้ตัดในแบบที่ลูกค้าเลือกแล้วเราก็มาทำสเกลกันนะครับให้สวยงามเลยนะครับตัวนี้ roll bar เหล็กครับเอ้ยขอโทษครับ sport bar นะครับ sport bar รุ่น Wildtrak นะครับตัวนี้ก็ติดตั้งมาจากโรงงานนะครับเป็นสีเทากาไฟเนาะเป็น sport bar 2ชั้นแบบนี้นะครับ ไม่มีไฟเบรกดวงที่3อยู่ข้างบนแล้วนะไฟเบรกย้ายมาอยู่ที่ฝาท้ายนะครับเห็นไหมไฟเบรกย้ายมาอยู่ที่ฝาท้ายนะย้ายมาอยู่ตรงนี้ ครับ ติดเลยจะเรียก roll bar อย่างเดียวเลย มานะครับในส่วนของตัวบันไดเหยียบขึ้นท้ายกระบะครับแน่นอนนะครับเป็นตัวท็อปมีมาอยู่แล้วนะครับ และนี่นะครับ ไฟท้ายเป็น LED นะครับเต็มระบบแบบนี้นะสำหรับรุ่น Wildtrak นะครับแล้วก็ครอบไฟท้ายนะครับตัวนี้ก็ตรงรุ่นนะครับสำหรับตัว Wildtrak เห็นไหมก็จะมี Ranger แล้วก็ลวดลายก็จะตรงรุ่นมันจะต่างกับพวกรุ่น XLT นะครับครอบไฟท้ายจะไม่เหมือนกัน ฝาท้ายดีไซน์ใหม่ครับตัว 4x4 ก็จะมีเพจคำว่า 4x4 อยู่นะครับแล้วก็มีคำว่า Wildtrak นะ มีไฟเบรกดวงที่3นะครับอยู่ที่ฝาท้ายรุ่น Wildtrak รุ่นเดียวที่มีกุญแจล็อกตัวนี้มาให้นะครับ กล้องถอยนะครับฝั่งที่โลโก้เป็นอุปกรณ์มาตรฐานนะครับแล้วเราก็ติดสติกเกอร์นะครับคำว่า Ranger เข้าไปนะครับเพื่อให้รถดูมีมิติมากยิ่งขึ้นนะครับกันชนท้ายครับตัวกันชนท้ายตัวนี้นะมีเซ็นเซอร์4จุดมาเป็นอุปกรณ์มาตรฐานนะครับเป็นสีเทานะ เป็นสีเทากาไฟนะครับที่ฝาท้ายเนี่ยมีตัวหนีบ C-clamp มาอยู่แล้วนะครับทุกรุ่นนะ มีอยู่ทั้ง2ฝั่งนะครับทุกรุ่น เนาะแล้วก็ฝาท้ายเป็นแบบผ่อนแรงครับ Easy Lift นะครับ มีน้ำหนักเบายกขึ้นยกลงเบานะครับ liner เป็นดีไซน์ใหม่ครับก็เป็นลอนเรียบนะครับนั่งได้อเนกประสงค์นะครับมันก็ไม่เจ็บเนาะถ้าเกิดเป็นลอนรุ่นเดิมมันจะสูงๆหน่อยนะครับก็อาจจะบรรทุกนั่งอาจจะมีเจ็บตัวนี้ liner ก็เปลี่ยนลายเปลี่ยนดีไซน์แบบนี้ออกมานะครับก็สวยงามหรูหรา กระบะท้ายนะครับสามารถใส่ไม้พาเลทได้นะครับ แล้วก็ตัวนี้ครับ12 โวลต์นะครับ180 วัตต์นะครับเป็น power outlet นะแล้วก็230 โวลต์400 วัตต์นะครับตัวนั้นเป็นปลั๊กไฟบ้านนะครับต้องสตาร์ทรถนะครับในการใช้งานเนาะ เนี่ยเราก็มีที่แบ่งช่องไว้ให้ด้วยนะเห็นไหมครับไว้เผื่อตอนเรา ต้องการที่จะแบ่งสัมภาระกันของหรืออะไรนะครับตัวนี้ก็มีช่องมาให้นะ ก็สวยงามเนาะให้ดู เด่นนะคันนี้มองรอบคันยังไงก็เด่นนะว่ารถสีขาวนะครับแต่งติดสติกเกอร์สีดำมาเราไปดูในรถนิดนึงนะครับ ปึ๊บ ในรถนะครับก็มีแอร์หลัง นะครับแล้วก็ Type A Type C นะครับแล้วก็230 โวลต์400 วัตต์นะ อันนี้นะครับถาดเดิมนะครับตอนเราถอดออกนะครับกันแท้งเดิมมันจะเป็นพลาสติกอย่างนี้นะ ก็เก็บคืนลูกค้านะครับเพราะว่าเบิกใหม่ก็1,000อะครับ พรมแท้นะครับของ Ford นะครับคู่หน้าแล้วก็นี่เป็นผ้ายางนะครับผ้ายางแท้เนาะของทาง Ford นะครับ ใครต้องการแบบไหนลองคุยกับก๊อฟนะครับแล้วก็ scuff plate ครับ อันข้างหลังน่ารักน่ารักแบบนี้เดี๋ยวก็พาไปดูข้างหน้า เนาะพาไปดูข้างหน้าก่อน เมื่อกี้ให้ดู scuff plate นะ เห็นไหมครับข้างหน้าเป็น performance นะ ต้องการแบบนี้ก็ติดได้นะครับเพราะว่าขนาด Raptor ยังมีแค่คู่หน้าเลยตัวนี้มีให้นะแล้วก็ผ้ายางนะครับนี่ผ้ายางเห็นไหมผ้ายางเป็นคำว่า Wildtrak นะครับเป็นผ้ายางแท้นะ แผงประตูนะครับก็เป็นหนังนะดำเดินด้ายส้มสวยๆแบบนี้เลยนะครับแล้วก็เป็นสีเทากาไฟแบบมี glitter แบบนี้นะครับมี ambient light นะครับสีฟ้าอยู่เนาะ ออโต้นะครับเป็น one touch คู่หน้านะครับตัวนี้ก็เป็นตัวชุดปรับกระจก ปลดล็อกฝาถังน้ำมันก็กดที่ปลดล็อกตรงประตูนะครับกดตรงนี้เลยวิ่งไปรถ auto lock อยู่แล้ว เบาะนะครับเป็นเบาะไฟฟ้า8ทิศทางนะเดินหน้าถอยหลังขึ้นลงปรับเอนนะครับที่เราพิงนะครับพนักพิงนะแล้วก็ตัวดันหลังนะครับเบาะเป็นหนังดำด้ายส้มแบบนี้ แล้วก็มีคำว่า Wildtrak แบบนี้นะครับ เป็น ไฟเป็นออโต้นะครับไฟเป็นออโต้นะไม่มีตัวปรับเลยนะครับเป็นอัตโนมัติล้วนนะครับเปิดแค่ไฟตัดหมอกอย่างเดียวเนาะตอนเราใช้นะครับ Push start ครับ ที่ปัดน้ำฝนเป็นอัตโนมัติครับ กระจกมองหลังเป็นตัดแสงอัตโนมัติครับแล้วก็ มีตัวต่อเรื่องของกล้องนะครับอันนี้กล้องเราก็เดินให้เนาะอันนี้ก็เลือกสีเดียวกับตัวรถนะครับแล้วก็มีนี่กล้องข้างหลังเห็นไหม มีจุกข้างหลังนะเราก็เดินเก็บสายให้นะครับ เก็บสายให้เรียบร้อยแล้วก็เมมเนาะตอนซื้อกล้องทำไมบอกว่าออกรถกับก๊อฟติดกล้องนะครับเมมเนี่ยก๊อฟก็ไปซื้อ นะครับในร้านมาให้นะครับก็เก็บกล่องไว้ด้วยนะรับประกัน7ปีนะครับผมไม่ได้เอาเมมที่แถมนะครับกับกล้องมาให้ลูกค้านะ อ่ะมาต่อพวงมาลัยไฟฟ้าครับน้ำหนักเบานะครับควบคุมรถง่ายนะครับไม่กินแรงแล้วก็ปรับได้4ทิศทางขึ้นลงเข้าออกนะครับแอร์แบ็ก7ใบ นะตัวนี้จอ8นิ้วครับ ตัวจอ8นิ้วนะครับมีระบบรักษาเลน Adaptive Cruise Control แบบ Stop and Go เปิดปิดไฟสูงอัจฉริยะนะครับปุ่มนี้ก็จะเป็นเรื่องของตัว limit นะครับตั้งล็อกความเร็วนะ Lane Keeping นะครับ จอกลางครับขนาด12นิ้ว อย่าแป๊บนึงก๊อฟสตาร์ทรถก่อน ตัวก๊อฟเองก็โห ร้อนมาก ยิ่งเปิดรถยุงยิ่งเข้า นะครับ ตัวนี้จอ12นิ้วนะครับ Sync 4A นะครับแล้วก็ Android Auto Apple CarPlay แบบไร้สายนะครับ รองรับ Ford Pass แล้วก็โทรฉุกเฉิน 1669 ให้ตอนเกิดอุบัติเหตุนะครับที่แบบพวก Airbag แตกนะหรือระบบตัดจ่ายน้ำมันทำงานนะครับถ้าเราเชื่อมต่อบลูทูธเขาก็จะโทรให้นะครับ1669 Air ครับ ก็เป็น Dual Zone นะครับอิสระแยกซ้ายขวานะครับ Wireless Charge ครับ นะครับสำหรับมือถือที่รองรับนะครับ Type A Type C พร้อมมีไฟ Ambient นะครับนี่ไฟ Ambient ที่เขาบอกเนาะก็สวยงามนะครับ เกียร์นะครับมาที่เกียร์เป็นเกียร์10 speed นะครับบวกลบเกียร์ได้นะครับเล่นโหมด manual เนาะแล้วก็บวกลบตรงนี้ได้นะครับแล้วก็ถ้าเกิดเราจะขับนะครับก็เลือกเกียร์ได้นะครับมันเหมือนบางคนเรียกว่า progressive เนาะเลือกใช้เกียร์นะครับเดี๋ยวก็เคลียร์ก่อน จะได้เห็นไหมครับ1/10เนี่ย1/9 1/8เนาะเกิดเราไปใช้ในสถานการณ์ที่เราต้องขึ้นเขารถติดทางชันนะครับก็นี่สำหรับคนที่ขับ manual ไม่เป็นก็ใช้โหมดนี้ได้นะครับนี่ก็มาเลือกได้เนาะ เบรกมือนะครับเบรกมือไฟฟ้านะครับตัวปิดเซ็นเซอร์นะครับถ้าเกิด off อย่างนี้ตอนถอยหลังหรือเดินหน้าก็จะไม่มีเสียงปิดๆนะแล้วก็ตัวปิดนะครับ ESP TCS นะครับหรือว่าเสถียรภาพการทรงตัวล้อหมุนฟรีนี่นะครับมันจะเป็นอย่างนี้นะครับจริงๆเนี่ยเราไม่ต้องแค่ดูนะครับว่าไม่ให้มีคำว่า off ขึ้นนะครับในสถานการณ์ที่ขับรถปกตินะครับบนถนนนะครับมันต้องไม่มีนะมันต้องเป็นอย่างนี้นะมันต้องเป็นอย่างนี้นะครับ ปุ่มนี้นะครับก็เป็น off road นะครับเป็นโหมด off road นะครับตอนกดเข้ามาก็จะเข้าสู่หน้าจอ off road แบบนี้นะครับก็จะมีเรื่องของควบคุมความเร็วลงเขาเนาะ HDC นะครับก็เราก็จะมาใช้นี่ควบคุมปึ๊ดๆตรงนี้นะกดได้เลยนะครับ Diff Lock นะครับตอนกดก็จะเป็นภาพเนาะแล้วก็จะโชว์ที่หน้าจออย่างนี้นะครับ ก็แล้วแต่ถนัดในการใช้ถ้าท่านใดไม่ถนัดนะครับหรือว่าแบบโอ้ย ก๊อฟพี่ไม่เข้าใจเพิ่งซื้อตัว ออฟโรดมาใช้ซื้อแบบอันนี้มาใช้ครับเราหมุนได้เลยนะครับของเราเนี่ยปรับได้6โหมดนะตัวนี้อ่ะก่อนตัวนี้นะครับ TMS นะครับ Terrain Management นะครับเราปรับได้6โหมดเนาะเนี่ยสมมุตินี้อยู่โหมด normal เนาะตอนเราปรับปุ๊บเห็นไหม เป็นโหมดประหยัดนะครับหน้าจอก็จะเปลี่ยนเป็นสีเขียวอ่ะเนี่ยสมมติถนนลื่นมันก็จะเป็นเข้า4 High เองเห็นไหมครับ แต่เป็น4 High ปกติตอนเราไปวิ่งลุยโคลนหรืออะไรที่มันมากมายเนี่ยเห็นไหมโคลนร่องเห็นไหมครับเขาก็จะเอาเรื่องของป้องกันล้อหมุนฟรีออกนะครับแล้วก็จับนะครับ ล็อกเฟืองท้ายเอาไว้นะครับเพื่อให้วิ่งตะกุยแล้วผ่านไปได้ <coughs> นั่นเท่ากับว่าสมมุติเรายังไม่คล่องเราก็หมุนตามนี้ได้เลยนะครับหรือถ้าเกิดใครถนัดแบบไหนก็ใช้เนาะแต่ก็ค่อยๆใช้กันไปอ่ะเดี๋ยวก็หมุนหน้าจอออกก่อน แล้วก็ของเรานะครับระบบขับเคลื่อน4ล้อเป็นแบบ part time นะครับก็ หมุนอย่างเมื่อกี้ก็ได้หรือมากดก็ได้นะครับ 4L ก็ต้องเข้าเกียร์ N นะครับเหมือนเดิมเนาะ ช่องวางแก้วปกติในนี้ก็มี12โวลต์นะครับเผื่อใครต่อกล้องแบบที่ไม่มี USB ก็มาต่อจากตรงนี้เอานะ นี่น้ำยาไปให้พี่เขา นะครับน้ำยา ล้างรถเนาะ ตัวนี้จะความเร็วต่ำก็จะมีบอกนะครับเห็นไหมตามหมุนตามล้อนะครับถ้าเกิดความเร็วสูงเขาก็จะตัดไปเองนะครับเกิน10กิโลเนี่ยตัดแล้วเนาะ ก็ หน้าจอนะครับก็ กล้อง360องศาเราเห็นอยู่แล้วนะครับเบรกมือนะครับไฟฟ้าก็มีออโต้โฮสถานะออฟโรดก็จิ้มได้นะครับว่าจะจิ้มตรงไหนนะ แล้วก็การตั้งค่านะครับก็ตั้งค่าไว้ให้หมดแล้วนะครับ รถที่ก๊อฟไปส่งก๊อฟก็ตั้งค่าให้หมดอยู่แล้วนะครับก็มาดูกันในนี้นะครับแล้วก็ตัวช่วยเหลือการขับขี่เมื่อกี้แจ้งไปแล้วนะครับว่ามีเปิดปิดไฟสูงเนาะมีเซ็นเซอร์หน้าหลังนะครับ มี Adaptive Cruise Control เห็นไหมครับแบบรักษาระยะห่างหยุดนิ่งไปต่อรักษาเลนนะครับตัวนี้ก็แค่ตั้งเตือนไว้นะครับคล่องก่อนแล้วเราค่อยปรับให้มันดึงกลับดีกว่านะครับจะได้ไม่เป็นอันตรายใช้รถให้ชินก่อน Pre-collision ครับตัวเตือนการชนด้านหน้านะครับมาพร้อมกับระบบหักพวงมาลัยเพื่อเลี่ยงการปะทะนะครับเราจะได้เกิดหักหลบหรือต้องเบรกกระทันหันเนี่ยก็จะมีตัวช่วยขึ้นมานะครับระบบเบรกอัตโนมัติพร้อมตรวจจับคนเดินก็มีมาให้นะครับ ตั้งระยะห่างนะครับกับรถคันข้างหน้าเราก็มาตั้งได้เนาะ ตัวหน่วงกล้องหลังครับ blind spot นะครับจุดบอดนะครับแล้วก็เซ็นเซอร์นะครับหน้าหลัง Cross Traffic Alert นะครับพร้อมช่วยเบรกอัตโนมัตินะก็ตอนเราจอดรถในปั๊มแล้วเราต้องถอยออกนะครับตอนเราถอยออกเนี่ยถ้ามีรถมาซ้ายขวาเนี่ยครับเขาก็จะมีโชว์ นะครับ แล้วเขาก็จะมีโชว์ฝั่งนี้ฝั่งนี้นะเราก็ดูนะครับแล้วก็มีช่วยเบรกให้2วินะครับในกรณีที่เราไม่เลี้ยงหรือไม่แตะเบรกนะครับนี่ก็แจ้งก่อนเนาะเข้าเกียร์ปกติ นะครับแล้วก็เตือนผู้ขับขี่นะครับก็เตือนเรื่องของเกี่ยวกับการหลับแน่นอนครับตัวท็อปมีครบหมดอยู่แล้วนะครับแล้วก็ อันนี้มาแจ้งให้ทราบเนาะ นะครับ เดี๋ยวเราก็ ส่งมอบลูกค้านะครับ ก็ลูกค้าท่านใดนะครับสนใจนะครับ Next Gen Ranger Next Gen Everest นะครับหรือ Raptor ก็ เปิดรับจองทุกรุ่นนะครับก็โทรมาสอบถามพูดคุยนะครับเกี่ยวกับโปรโมชั่นนะครับเกี่ยวกับสเปครถนะครับหรือ ท่านใดปรึกษาปัญหาไฟแนนซ์ก็ยินดีนะครับ ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนที่ช่อง YouTube ก๊อฟด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับสำหรับแรงสนับสนุนจากลูกค้าหลายๆท่านนะครับก๊อฟจะพยายามทำให้มันดีขึ้นเรื่อยๆนะครับผิดพลาดตรงไหนทั้งการรีวิว หรือว่าเกี่ยวกับการเสนอแคมเปญหรืออะไรต้องขอโทษด้วยนะครับยังไงจะพยายามพัฒนาให้ดีขึ้นนะครับให้มีมาตรฐานมากยิ่งขึ้นนะครับซื้อฟอร์ดอย่าลืมนึกถึงก๊อฟนะเบอร์โทร ID Line ก๊อฟขึ้นไว้ให้แล้วนะครับคลิปนี้ก๊อฟขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ